หลังจากที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะด้วยการได้รับเลือกจากเว็บไซต์ชุมชนศิลปินดังของแดนมังกร www.789district.com ให้เป็นศิลปินยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะล่าสุดติ๊กชิโร่หรือมนัสวินนันทเสนก็ได้นำผลงานภาพศิลปะชุด Music in Art by ติ๊กชิโร่ International Art Exhibition in Switzerland ซึ่งจะเป็นการนำผลงานศิลปะมาผสานกับเสียงเพลงจะแสดงให้เพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงศิลปะและบันเทิงได้ชมกันเมื่อวานนี้ค่ะที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพก่อนที่จะนำไปจัดแสดงที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันนี้ซึ่งนอกจากการแสดงแฟชั่นโชว์ภาพวาดศิลปะจำนวน 6 รูปโดยศิลปินดารานักร้องและก็นักศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประกอบเพลงแล้วนะคะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานนี้นั่นก็คือการแสดงโชว์วาดภาพกันแบบสดๆโดยติ๊กชิโร่ประกอบกับเพลงฮิตอย่างรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งติ๊กชิโร่ได้กล่าวนะคะว่าการที่ตนเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งได้นำผลงานศิลปะไปจัดแสดงในประเทศแถบยุโรปซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของการเสพและการสร้างสรรค์งานศิลปะของโลกครั้งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดค่ะอีกทั้งยังเป็นการนำสองสิ่งที่เขารักอย่างดนตรีและการวาดภาพมาสร้างสรรค์งานศิลปะที่แปลกใหม่อีกด้วย
ดนตรีก็จะเป็นสื่อชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดความสุนทรี งานศิลปะก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความสุนทรี เพราะฉะนั้น art และ music ถือว่าเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่เราจะสามารถนำมาผนวกรวมกัน แล้วก็ สื่อผลงานแล้วก็ได้สร้างความหมายในเชิงศิลปะได้อย่างดีทีเดียวนี่ในทัศนคติของผมนะครับ วันหนึ่งเมื่อติ๊กชิโร่ได้เข้าไปผงาดอยู่ในแกลเลอรี่ของต่างประเทศ เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยคงจะต้องภาคภูมิใจ และก็ผมเองจะต้องภูมิใจมากๆในสิ่งที่ผมจะได้เห็นรอยยิ้มของ คนไทยที่ได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งของติ๊กชิโร่นอกจากการเป็นนักร้องนักเต้นร้องเพลงแต่งเพลง แล้วก็เป็นนักแสดงครับ และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของติ๊กชิโร่ในเรื่องของงานศิลปะอย่างแท้จริงครับ
ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาคณาจารย์ศิลปินในแวดวงศิลปะและก็เพื่อนๆดารานักร้องในวงการบันเทิงมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะทำเอาเจ้าของงานอย่างติ๊กชิโร่นั้นยิ้มหน้าบานไปตลอดงานเลยทีเดียว และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศิลปินที่ดีมีคุณภาพและก็น่ายกย่องของวงการบันเทิงไทยอีกคนนึงนะคะยังไงก็ขอร่วมส่งแรงใจไปให้กับนักร้องจอมลีลาที่ชื่อติ๊กชิโร่คนนี้ให้ประสบความสำเร็จในการจัดแสดงผลงานครั้งนี้ค่ะให้คนต่างชาติได้เห็นกันไปเลยนะคะว่าศิลปินไทยนั้นก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันค่ะ มาทางฝากฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างนะคะเมื่อดัชเชสแห่งยอร์กซาร่าเฟอร์กูสันเปิดใจกลางรายการโอปราห์วินฟรีว่าอาการเกลียดตัวเองหนี้สินที่ท่วมตัวและความโง่เขลาเป็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นตกหลุมพราง และก็ถูกนักข่าวที่ปลอมตัวมาเป็นนักธุรกิจ บันทึกวิดีโอ ในขณะที่เธอเรียกสินบนหลายแสนปอนด์เพื่อแลกกับการแนะนำให้รู้จักเจ้าชายแอนดรูอดีตสามีค่ะ มาต่อกันที่รถ Aston Martin DB5 รถที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคันหนึ่งของโลกค่ะ และก็เป็นเพียงคันเดียวที่ยังเหลืออยู่จากการถ่ายทำภาพยนตร์เจมส์บอนด์ในปี 1964 ซึ่งนำแสดงโดยชอนคอนเนอรี่กำลังจะถูกนำมาประมูลในลอนดอนเดือนตุลาคมนี้ละค่ะ โดยคาดว่าน่าจะประมูลได้ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ส่วนโฮเมอร์ซิมสันตัวการ์ตูนสีเหลืองที่ชื่นชอบเบียร์และก็โดนัทเป็นชีวิตจิตใจ ก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวการ์ตูนที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโทรทัศน์และก็โรงภาพยนตร์ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาค่ะ จากการสำรวจของนิตยสาร Entertainment Weekly โดยคว้าชัยชนะเหนือพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์ ปิดท้ายกันในเรื่องที่น่ายินดีของพอลแมคคาร์ทนีย์นักร้องและก็นักแต่งเพลงวัย 68 ปีจากวง The Beatles ที่กำลังเตรียมรับรางวัล Gershwin Prize สาขาเพลงป๊อปปูล่าจากห้องสมุดคองเกรส ในงานคอนเสิร์ต tribute ที่จะจัดขึ้นในทำเนียบขาววันพุธนี้ค่ะ โดยเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะได้แสดงคอนเสิร์ตต่อหน้าประธานาธิบดีโอบามาที่เขาชื่นชอบ และก็จะมีดาราดังมาร่วมแสดงด้วยมากมายเลยล่ะค่ะ